สวัสดีครับพบกับสังวาลงานปั้นสังวาลบนปกคือเก่าเนาะครับกินข้าวนำกันครับข้าวง่ายเนาะ กินข้าวง่ายนำกันครับ อันนี้ผงปลาแห้งเนาะครับเนาะผงปลาแห้ง ถุงบักใหญ่เนาะครับเนาะ เป็นขนมเนาะครับเนาะเป็นหมากม่วง เพิ่นว่าแนวกิน เบิดบ่อยากเนาะครับเนาะจักสิกินอันใดเพิ่นว่า ครับมีฮอดบักโม่เนาะครับเนาะหนึ่งบักอื้อ อันนี้ปลาซิวแก้วเนาะครับทอดสองถุง ทอดปลาซิวแก้วสองถุงบ่บ่เคยเนาะ เงี้ยนมะเขือครับของโปรดเนาะเงี้ยนมะเขือครับลวกผัก ของโปรดมื้อนี้ ผู้ใดอยากม่วงมากินนำกันครับบักม่วงครับ ผู้ใดอยากบักม่วงเนาะ บักม่วงหลายครับช่วงนี้ เป็นขนมข้าวในเพิ่นว่า ติบข้าวกับติบใหญ่เนาะครับเนาะ ขนมข้างในติบข้าวกับติบใหญ่มากินนำกันครับ กินบ่หมดครับผู้เดียว มื้อนี้ก็มันก็ลงนั่งร้านเนาะ ลงนั่งร้านจาก มัดหัวครับที่มัดหัวให้แล้วมื้อนี้ตะข่ายเนาะ มัดแล้วมื้อนี้ก็อาจสิได้เท บ่เทตอนเที่ยงก็มื้ออื่นเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็มัดตะข่ายที่ให้เกี่ยวให้แล้วมื้อนี้เนาะหัวเนาะ มัดหอนมัดหนวดของเพิ่น แต่งแล้วแล้วก็สิเทถ้าหากบ่เทมื้อนี้ก็มื้ออื่นเนาะครับเนาะ ครับมากินข้าวนำกันครับข้าวเช้าครับ เงี้ยนบักเขือเนาะมื้อนี้ กับลวกผัก ปิ้งปลาก็หลายครับผู้ใดมักปิ้งปลาทอดปลา อยู่ทางใต้ก็มีเต็มจานอยู่นี่ มีถุงบ่เทเนาะครับในถุงบ่เทมันหลายแล้ว สวัสดีครับ